กับ กับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคครับไม่อยาก
Hello
กับไก่กระเทียม
Speedrun ละ
ใครใครยืนนิ่งอ่ะ
ดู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  ดู
ตื่นตื่น
ไม่รู้ใครหน้ามันเหมือนกันหมดเลย
ตื่น
อยู่ไหนวะ
ใครยืนนิ่ง
Do you know the ghost? Do you know the ghost? I am the ghost.
ให้ไปไหนวะ
จับเวลายัง
<laughs>
มันอยู่ใน
What the hell?
อะไรอ่ะ
ใครใคร
นี่ใครวะ
ใครเพิ่งเดินเข้ามาบอก
แล้วใครมันเดินแม่งยืนตรงเลยเฮีย
เราเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมจอมันเอียงเวียนหัวจังวะ
ก็มันเดินอ่ะเพื่อน
เออก็มันเดินแบบเพิ่ม
เพโซ
โซดาโซดาอยู่ตรงไหนอะ
ชุดลิงใหญ่
โซดาอยู่ตรงไหน
ไอติมไว้ไหนอ่ะ
ฮะ
ไอติม
อ๋อ
ไอติมไว้ในตู้
ไม่แล้ว
กับข้าว
แล้วโซดาไว้ตรงไหน
เนี่ยเนี่ย
ไหน
ไอ้โลนตามมาดิ ที่มันมีเครื่องหมายอันเดียวเนี่ย
แล้วมึงคือคนไหนอ่ะ
<laughs>
อ๋อ ปิดได้
หัวโล้นไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ
ลูกค้ามายัง
กำลังมา
รอแป๊บเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อ เอ เค มายิงลูกค้าแล้วกัน ตัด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  นั่นไงมาแล้ว
ว้าว โอ้สาวสวย
โอ้แม่สาวน้อย ไม่น่าน้อย
งั้นน้องอยู่คนอื่น
ไม่ดิ
หน้าโคตรตูดอะ <laughs> ไอ้บ้านทำอะไรอะ
ทำไมหัวมันเป็นงั้นอ่ะ
หัวแหลมไง
ใครยืนบนนี้วะ
น่าจะนิว
ยา กูอยู่คนเดียว
กินอะไรดีนะไม่ได้กินอะไรดีนะ
ทำไมกูอยู่คนเดียวอ่ะ
กูหยิบอะไรไป
โดน
ว้าว
มึงก็เดินดิ
ทิ้งแล้ว ว้าวการช้อปปิ้งสุดสมจริง
แล้วไอเจนี่มันทำอะไรวะ
ขโมยของเราต้องจับเขาส่งตำรวจ
แล้วเรา ใช่เหรอโอเค
ใช่ จับมันเลยจับมัน
มันนิวนิววะนิวนิวคิดตัง
ไม่อันนี้กูเอง
อ่ะ สับสนชิบหาย
เออ กูเองอ้าว what the fuck
Is this all for tonight?
มีปืนด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ซื้อดี
อ่าแพงจัง
สิบดอลลาร์
โคตรแพง
อืม อืม
อืม
เก็บตังค์ ฮ่าฮ่าตังค์เป็นของกู
เดินสวยๆไปแล้ว
มันสวยอ่ะ เชี่ยพวกมึงสองคนนี่ดีอะ
ตามติชีวิต
มึงไปส่งลูกค้าถึงรถเลยอะ
คุณลูกค้า
แน่นอน
กลับบ้านดีๆนะคะ
อีตุ่ม
ลูกค้า ลูกค้าถอยรถชนเราด้วยอ่ะ
อะ
โอ้ไม่นะ
อา
ผีหลอก
Oh no
เราต้องทำอะไรอ่ะ
เราต้องเดินไปหาผี
เดินไปตรงแดงๆอ่ะ
เราต้องเดินไปให้ผีหลอกเรา
จริงเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่เดินไปผีมันจะไม่หลอก เหมือน เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก เลยแม่งนั่ง เดินเข้าไปดีเดินเข้าไปดีนี่ก็ไม่
ตรงไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
ให้นิวเดินเข้าไปเลย
เออให้นิว
ว้าว
คืออะไรอะมองไม่เห็นอะ
นิวเดิน นิวเดินเข้าไป
เดินเดินเดิน
Wow Yeah man
<laughs>
คืออะไรอะ
ใครหมุนอะ
ไอ้ไอ้
เจ้
เมาส์
ไอ้คนเลยไม่
า
เมาส์ เมาส์สะบัด เมาส์สะบัด
หมอมึงตกแผ่นเลยไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
<chuckles>
เออ ถูพื้นถูพื้น
ยัง ๆ
ได้เวลาถูปืน
ก็ได้ถูพื้น
<chuckles> ไหนที่ถู อ๋อ
เนี่ยเนี่ยอย่าลืมชุบน้ำด้วย
จุ่มน้ำด้วยนะ เอามาถูพื้นแห้งไปที่ถัง
อา อ้อ
คลิกไปมันจะได้หนึ่งทีคลิกหนึ่งหนึ่งทีอะไรเงี้ย
มัวเปล่า
ถูโคตรไวอ่ะ
อยู่แล้วสะอาดไม่สะอาดไม่รู้กูถูไว้ก่อน
มือยังไม่ถือเลย
ใครไม่ถูขอให้มือด้วน
ไอ้เชี่ยมือขาดออก
<laughs> ถูเร็วสิเจ๊
ดูดู
มึงถูใน
Finish
Finish
แล้วผีมายัง
ทำไมต่อ
กูเล่นถึงตรงเนี้ย แล้วก็ออก
เออแล้วก็เออกูก็ไม่รู้
ไอ้รถมันกลัวจนขี้ไหลอะ
Clean the bathroom อ๋อ
In the bathroom
อะไรอะ
ก็คือห้องน้ำ
ระวังขี้นะเว้ย
มีแน่นอนครับ โผล่มาได้เลยไม่กลัว โอ๊ยเหี้ย
ว้า ว
อะไรอ่ะ
เฮียขี้
<laughs> คือเมา เมาส์บิน <chuckles>
ไอ้เฮียฟาร์มดุ้งคนเดียวไอ้เหี้ย
ถ้าเสียงกูปรับเสียงมันดังอะ
กู
แชร์จอหน่อยดิ
กูกูไม่
ก็ไม่เขาไม่ได้เล่นแล้วก็แชร์จอหน่อย
ให้มันแชร์ แชร์ ให้มันแชร์
เออ
เดี๋ยวของเขาไม่มี
ทำไมให้กูเหรอ
อืมแล้วไงต่อเนี่ย
เอ้ ย เอ้ย เอ้
มันมีห้องน้ำเดียวเหรอ
ย
ยืย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอะ
ทำอะไรต่อ
เฮ้ย
ใครวะโฮโบ
ลุง
Is anyone here? I want อ่ะ
มึงก็ไปหยิบเองดิไอ้เหี้ย
บิ๊กคืออะไรอ่ะ
มึงอยากได้อิฐเหรอ คือเหี้ยอะไร brick
อิดเลย
อิด
A bricks and cheese
Bring the hobo cheese
Bring the
การ brick เหรอ
and a brick
แล้วอ๋อเนี่ยมันมี question อยู่
ทำไมชีสมันตกอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแล้วทำไมบิกมันมาอยู่ตรงตรงนี้วะ
เฮ้ย มึงจะเอา brick ไปทำอะไรอะพี่
เอาไปทุบหัว
ทุบหัว เฮ้ย
What the fuck
อ๋อคือมันขโมยของเรา
โอ้ยท่าเดินเหมือนนนนี่เลย
<laughs> เหี้ยเลยอ่ะ
ไททันวิปริต
คือมัน
เออแม่งใช่เลย
คือมันขโมยของเราไปแล้วเราต้องทำไง
ไม่คือมันไม่ได้ขโมยแบบไอ้นี่ด้วยนะคือมันมาขอเราแล้วมันก็ไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เออแล้วเราทำไงต่อ
เหี้ยจัดอ่ะ ก็รอ quest
เอ้า เอ้า อ๋อ
รออะไรอ่ะรอสักอย่างอ่ะ
ทำไมมันยืนนิ่งวะเล่นหน่อยเจ๊
แบบนะ
เอา
เฮ้ย
เว้ย
รถตำรวจ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เชียตำรวจมาตำรวจมาดูดิ
เฮ้ยเข้าเข้าไม่
ตำรวจมา
เป็นรถตำรวจเป็นรถตำรวจ
ได้ เข้าไม่
ตำรวจมาตำรวจมา
<chuckles>
เฮ้ยมันมันไปไหนอ่ะตามมันนี้
ไม่มันขับเรื่อยๆอะ อะไรวะเนี่ย
เออเดินตามกันอยู่สี่คน
ชายฉกรรจ์สี่คนเดินตามรถตำรวจ
อ๋อมันพาไปให้นี่เปล่าแล้วมันก็จะพาเราไปเจอผีไง
<chuckles> ทะลุเสาด้วย
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
ผีน่าจะอยู่ตรงเนี้ยถ้ากูเดา เนี่ย
หมู
เนี่ยจอดปุ๊บผีเด้งดึง
บึ๋งฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
อะไรอ่ะ
กูว่ารถค้าง
ฮึบฮึบ
กูว่ามันไม่ได้ค้าง
ไหวเหี้ย
แน่มาจริง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
อ่อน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 
แม่งกว่าจะเด้งไอ้เหี้ย
อ่ะ
<chuckles>
คว้าสต็อกจากห้องด้านหลังและเติม อ๋อโอเค โอ้โห แล้วแกล้งกูบ้างให้เติมโคตรเยอะ
เอาแล้วอ๋อเอาจากข้างหลัง
เอาใครแย่งกูวางวะ
กูเอง
สต็อก
เจ๊
เปิดต๊อก
อ้าวทำไม
อะไรไม่รู้
เติมกล้วยดีกว่าอ้าว
<chuckles>
เอ้า
เดี๋ยวกล้วย
ทำไมกูเติมไม่ได้วะ
อือฮึ
นั่นดิ
มันไม่บอกของด้วยว่าอันไหนของอันไหนอะ
มันต้องสุ่มเหรอ
อ่ะกู คลิกมั่วแม่ง
นี่ไงมันมีเขียนอยู่อ่ะเบอร์รี่แจมอ่ะ
อะไรวะฮา คู
How could you do this to me
เอ้าใครตายอะ
ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉัน
เออจะเป็นเธอทำแบบนี้
เอ้า
อ้าว
อะ
ใครใครบ่นแล้ววะ
แล้วใคร แล้วใครหายไปคนหนึ่งอะ
ฮะ
เอ้า ใครหายอ่ะ
ใครอ่ะ
มันพาใครไปวะคนหนึ่งอะ
นิวแน่เลย
ไม่ไม่ไม่กูอยู่กูอยู่
ไม่ no no not me not me.
นิวไม่ได้หายนิวไม่ได้หาย
อ่ะแล้วใครอะไอ้ปาล์มเหรอ
คืออะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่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 
ไม่ยังอยู่ยังอยู่ครบยังอยู่ครบ
เฮ้ยเอาไปดูที่เกิดเหตุ
แล้วเมื่อกี้ใครวะแม่งอ๋อก็อยู่ครบนี่หว่า
นิวมันไม่ได้เดินกับเรามันเดิน
ผีหลอก
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดบีบแต่ดิศาสตร์
ฮะ
อ้าว กับ
อะไรวะ
What the fuck
From the back room.
คือมึงได้ยินเสียงแต่รถบีบคือมึงให้กูไปหยิบชาร์จกันเลยเหรอ
มาแล้ว
ทำไมหน้าทุกคนหน้าเหมือนไบรอันเลยวะ
โคบี้ไบรอัน
เฮ้ย กูเห็นคนเดินได้ Wow what the fuck
ไหนอะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ว้าว
มันจะเดินไปหาใครอ่ะ
โยโยโย
เฮ้ยอ๋อเราต้องเราต้องไปเอ๊ะ
<laughs> เอา
มันกินตูดกูทุกคน
เชี่ยมันจับตูดมึงอะมันจับตูดมึง
<laughs> โนจับตูดนะ
ไม่ได้ดาน่าจะลองแล้ว
ไหนวะ
มีปืนละ
เฮ้ยทุกคนมันแบบบินได้ด้วยอ่ะมันแบบเชี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะ ยิงมัน
เอ้ย
แล้ว
ยิงให้โดนหน่อยดีกว่า
แล้วกูก็เป็นตัวล่อ
เออ
เอาปืนหมด เดี๋ยวกูยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ไม่ตายสักทีกูจะตายก่อนมึงแล้วแหละ เฮ้ยมึงช่วยกูยิงหน่อยเหี้ย
เฮ้ยกูยิงอยู่
มันเป็นปืนลูกซองมันต้องยิงใกล้
ก็กูโหกูใกล้ระยะไปค่ะไอขนาดนี้เออ
เออ
ตายสักทีปล่อยแม่งเหี้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ย I am sorry brother
I am sorry brother อ้าว
ๆ Go to your car and leave. Go to your car and leave.
มีกูซ้ำศพด้วย
ไปเร็วเข้า
ตาม toxic
<laughs>
<laughs>
แล้วรถเราคันไหนแล้วเนี่ยคันนู้นเหรอที่แต่
ไม่รู้ คันใหญ่หรือเปล่า ยิงเพื่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ถูพื้นอยู่
เอางี้ถ้าจบนี่คือเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ใช่กูก็ว่างั้นแหละ
แล้วเราไปไงอ่ะ
เอ้า รถ
ไม่ใช่คันนี้หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่คันนี้
คันไหนอ่ะ
คันนี้หรือเปล่า ใช่คันนี้ นี่คันนี้ เนี่ยกูรีบแล้วกูว่าจบปาล์มใช่จบ
ลองไปลอง
You survive
จริงเหรอ
You
ใช่
ทำไมมัน
survive
น่ากลัว
แค่เนี้ยนะ
What the fuck ไปเกมใหม่
โอ